ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับ ธรรมะวันนี้ พระอาจารย์ก็จะได้นำเอาหลักธรรม ของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่องอนุปุพพิกถาในตอนที่สอง ที่ว่าด้วยเรื่องศีลกถา ซึ่ง พระพุทธเจ้า ได้ แสดงธรรมสั่งสอนพระยสกุลบุตรซึ่งเป็นลูกของเศรษฐี ที่เบื่อหน่ายในเพศฆราวาส ว่าด้วยเรื่องของศีล ศีลหมายถึง การสำรวมกาย วาจาให้เรียบร้อยเป็นปกติ การสำรวมกายวาจา นั้นได้แก่ 1. การไม่ฆ่าสัตว์ 2. การไม่ลักทรัพย์ 3. การไม่ประพฤติผิดในกาม พระพุทธเจ้า ได้ทรง ตัดคุณของศีลเอาไว้ ดังนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศีลเป็นพื้นฐานรองรับคุณอันยิ่งใหญ่ ประหนึ่งแผ่นดินที่รองรับ และตั้งลงแห่งสิ่งทั้งหลายทั้งที่มีชีพและหาชีพไม่ได้ เป็นต้นว่าพฤกษารดาวันมหาสิงขร และสัจจตุบาทวิบาท ธานา นานาชนิด บุคคลผู้มีศีลเป็นพื้นใจย่อมอยู่สบาย มีความปลอดโปร่งเหมือนเรือนที่บุคคลปัดกวาดเช็ดถูเรียบร้อยปราศจากเลือดและฝุ่นที่มารบกวน ดัง ที่พระเจ้า ได้แสดงเอาไว้นั้น หมายถึงว่าศีลนี้เป็นพื้นฐานที่รองรับคุณธรรม อื่นๆที่จะตามมา คือหมายถึงว่าถ้าเรามีศีลแล้วเราจะเจริญสมถะ หรือเจริญสมาธินั่งสมาธิก็จะทำให้จิตของเรานั้น มีความสงบได้เร็วขึ้น และได้นานขึ้น ไม่เกิดวิปฏิสารหรือว่าความ วิตกกังวล ต่อสิ่งที่เราได้กระทำผิดศีลนั้นๆนะ ดังนั้น การที่ เรา ไม่ทำผิดศีลเราก็มีจิตใจสงบดีนะกล่าวคือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัยดังนี้เป็นต้น นะ ดังนั้นถ้าเรามีศีลแล้วเราสามารถเจริญสมาธิได้ดีแล้วเราสามารถที่จะเจริญปัญญา หรือเจริญวิปัสสนา ก็จะเกิดความแจ่มแจ้งแห่งดวงจิตดวงปัญญาของเรา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในขันธ์ห้า นำไปสู่การตรัสรู้ความจริง ที่เรียกว่าตรัสรู้อริยสัจธรรมมีอริยสัจสี่เป็นต้น นำมาซึ่งการ พ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายสิ้นอาสวะกิเลส สิ้น ความโลภโกรธหลงต่างๆได้ในที่สุด นี่คือสิ่งที่ สามารถจะเป็นคุณธรรมรองรับ คุณธรรมอื่นๆ ที่จะตามมา ซึ่งเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ตามที่เราทั้งหลายเคยฟัง พระ ท่านให้ศีลห้าแล้วสรุปศีลว่า สีละ สีเรนะสุขติงยันติ ศีลนี่แลนำความสุขมาให้ สีเรนะโภคสัมปทาศีลนี่แลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย ศีลนี่แลนำมาซึ่งพระนิพพาน ก็จะสอดคล้องกันในเรื่องของ การที่ศีลนั้น เป็นสิ่งที่นำความสุขทั้งทางกายทางใจ ทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะศีลเป็นเครื่องป้องกัน หรือเป็นเกราะป้องกันที่จะไม่ให้เกิดความชั่ว ทั้งทางโลกและทางธรรมไม่ให้ผิดกฎหมาย ไม่ให้ผิดศีลธรรมไม่ให้ ผิดกฎแห่งกรรมที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ร้อน ต่างๆนานาทั้งทางกายทางใจทั้งทางโลกและทางธรรม ศีลและ นำมาซึ่ง ความสุข ศีลนี่แหละนำมาซึ่งโภคทรัพย์ นะถ้าเรามีศีลแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเสียโภคทรัพย์ในการที่จะ ก่อให้ เสียหายนะเช่น การที่เรา ไม่ไปฆ่าคนตายเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินสู้คดีหรือว่าติดคุกติดตาราง ที่จะนำเงินไปใช้จ่ายในคุกในตารางเป็นต้น นะไม่ต้องไป ลักขโมยเขาก็ไม่ต้องไปถูกจับดำเนินคดีเสียเงินเสียทอง ไม่ดื่มสุราก็ไม่ต้องไปเสียค่าสุรา นะดังนี้เป็นต้น นะแล้ว เมื่อเรามีสติโดยที่เราไม่ดื่มสุราไม่เสพยาบ้าเราก็สามารถใช้สติปัญญาตรงนี้ไปหาเงินหาทองได้มากมายเลยทีเดียว นะ และศีลนั้นนำมาซึ่งพระนิพพาน คือการที่ เรามีศีลแล้วก็อย่างที่อธิบายไปในเบื้องต้นว่าถ้าเรามีศีลแล้วเราสามารถเจริญสมถะหรือเจริญสมาธิ ให้จิตมั่นคงได้โดยง่ายและสามารถจะดำเนิน ไปอย่างยาวนานได้โดยที่ไม่เกิดความฟุ้งซ่านหรือวิตกกังวล และเมื่อเรามีสมาธิแล้วสามารถที่จะเกิดฌานที่หนึ่งที่สองที่สามได้ มันก็นำฌานนี้ไปเป็นบาทฐานใน การเจริญวิปัสสนาเข้าไปสู่การพิจารณาขันธ์ห้าของเรา คือพิจารณารูปนาม ของเราให้เห็นถึงกฎไตรลักษณ์ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้เห็นถึงอสุภสัญญาความไม่งามในกองสังขารให้เห็นเป็นอาทีนวสัญญาความเป็นรังแห่งโรคต่างๆเมื่อเราเห็นดังนี้ตามความเป็นจริงแล้ว จิตของเราก็สามารถถอดถอนจากความ ยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูในตัวเราของเรา ความยึดมั่น ในสิ่งที่เคยเห็น ที่ มันผิดผิดมาเช่นเห็นร่างกายนี้เป็นของสวยของงามเห็นร่างกายของเพศตรงข้ามเป็นของสวยของงามเห็นร่างกายนี้เป็นสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ จิตวิญญาณของเราเห็นดังนี้แล้วมันสามารถที่จะถอดถอน จากสิ่งที่เคยเห็นผิด และยึดผิด ออกมาเสียได้มันก็ทำให้จิตของเราหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นต่างๆในทางที่ผิดได้มันสามารถที่จะปล่อยวาง จากสิ่งที่มันเห็นผิดนั้นๆได้ ดังนี้เรียกว่าการตรัสรู้ธรรมนำมาซึ่งพระนิพพานด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นแล้วก็ขอให้คุณแห่ง ศีลที่ ท่านทั้งหลายได้รักษาจงเป็นบาทเป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ท่านเจริญสมาธิและวิปัสสนาได้อย่างแจ่มแจ้งเข้าไปสู่การพ้นทุกข์ทั้งทางโลกและทางธรรมตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดนิพพานปัจจโยตุ